ทุกคนทำพร้อมกันเอามือขึ้นมา 2 นิ้วนะครับ
ครับผม
ทางกันนะนอน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm having a bad day
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm having a bad day ขอมาเจอได้ไหม
ขอมาเจอได้ไหมทุกคนนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงยืนแล้วแต่งตัวลิตกันขนาดนี้นะครับมันเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปที่ทุกคนรอคอยเราจะทำดนตรีแบบ
เออใช่ อืม อืม
ใครวะ
Post Malone
Post Malone เผื่อใครไม่รู้จัก Post Malone นะครับ
เออ
Post Malone คือใคร
Post Malone เป็นแรปเปอร์หนุ่มจากอเมริกานะครับ ที่ว่าเขาเรียกว่าร้องและแรปได้ในคนเดียว เอางี้ดีกว่าเพราะว่า
เออร้องเพราะด้วย
ถ้าใครดูคลิป Travis Scott เราก่อนอันนี้ Travis Scott จะแรป
เน้นแรปหลักๆเลย
เล่นแรปใช่แต่ว่าร้องยังไม่เก่งเท่า Post Malone Post Malone เป็นหนึ่งในแรปเปอร์ที่ร้องเก่งเล่นเก่งอีกอย่างแกเป็นคนที่ชอบเพลงร็อกอยู่แล้วด้วยถ้าใครติดตาม
ใช่ เออเป็นคนที่ผมขอพูดแทรกนิดนึงว่าเขาเป็นคนที่ใจรักเพลงร็อกมากๆแต่เขาอะเลือกเพลงแนวที่ทำให้เขาดัง
Post Malone เพลง อืม ใช่ อ่าใช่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 
แต่ว่าเขาก็แทรกเพลงร็อกเข้ามาตลอดเอาออซซี่ออสบอร์นมา
ใช่เซอร์บอลมาอัลบั้มใหม่
ตำนานแรปมาอยู่ในอัลบั้มใหม่อะไรอย่าง
แล้วในช่วงที่เรากักตัว Post Malone ไลฟ์ไปด้วยที่ไลฟ์กับมือกลองอะไร Blink ใช่
Travis Scott เอ้ยไม่ใช่
Travis Scott ไม่ Blink
Travis Barker
เออ Travis Barker
แล้วเขาก็แบบเล่นเพลงเนวาน่าล้วนๆเลยปลดปล่อยความรักเพลงร็อกเต็มๆทุก
มือกลอง Blink 82 ใช่ใช่ ใช่ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้เยอะกันอยู่แล้ว Post Malone ค่อนข้างดัง
นี่พูดเผื่อใครไม่รู้จัก Post Malone
ใช่ซึ่งเพลงดังที่เราชอบชอบกันตั้งแต่ Congratulation มี Psycho อะไรมี Circle
เจออัลบั้มใหม่เริ่มอินดี้
อัลบั้มใหม่เออแล้วมินดี้หน่อยอะไรนะ Goodbye อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาของ
ใช่แล้ว
Post Malone แล้วแหละเพราะเราทำ
ใช่
Travis แล้วจะไม่ทำ Post ก็ไม่ได้
ใช่แล้วมันอยู่ในเดี๋ยวเราต้องมี Drake ต่อป่ะรอบที่แล้วเราเอา
อ่า เออว่ะ
Drake มาแล้วนี่เดี๋ยว
เรา Drake มาแล้ว
ค่อยเอามาใหม่เดี๋ยวครั้งนี้ยังไม่มี
เออค่อย
Post Malone ก่อน
ก็อย่าลืมแฮชแท็กว่า Hip Hop is back ใน channel เรา หลังจากนี้เราไม่ได้ทำ
อะไรวะ
Hip Hop มานานแล้วไง
ไม่ทำฮิปฮอปมานานแล้ว
ทั้งภาค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมฟังเพลงใหม่ของพวกเราไปด้วย
นั่นแหละครับทุกคนเพราะฉะนั้น Post Malone ผมจะมาขอพูดสั้นๆเริ่มเกี่ยวกับดนตรีคืออย่างที่บอกว่า
อืม อืม
Post Malone อ่ะเขาชอบกีตาร์เขาซื้อกีตาร์ทีเป็นล้านใช่ไหมเขาชอบใส่กีตาร์ใน
อืม
beat มากคือไม่ได้ใส่ในทุกเพลง
อืม อ่า
แต่ผมแค่ชอบเอกลักษณ์เขาตรงนั้นผมก็เลยโอ้โหไหนๆก็มีกีตาร์พอดี
อืม
ก็เลยใช้ loop กีตาร์
ซื้อกีตาร์ใหม่แหละ
แต่ว่าไม่เล่นเนี่ยใช้ loop เอาใช้
เอามาเลยเอาจะรู้ <laughs> เอามาถือ
ผมก็เลยใช้ถ้าใครดูคลิป Travis Scott เราใช้ไอเดียเดียวกันคือ Post Malone เขาดังอยู่แล้วมีคนทำ pack loop กลอง
อืม อืม อืม
loop melody อะไรเขาเยอะอยู่แล้วผมก็เลยเปิดหา
ขี้เกียจแหละ
loop ไม่ได้ขี้เกียจเรา
เอา ไม่ได้ยินเมื่อกี้พูดกับไมค์
อ๋อไม่ได้ยินเหรออ๋อใช่เปิด pack Post Malone ใช่ไหมแล้วก็หา
อ่า
loop กีตาร์ที่ชอบ
อ่า
เปลี่ยนคีย์ลงมานิดนึงเพื่อให้ได้คีย์ที่เราต้องการ
อืม
นอกจากนั้นมีกีตาร์อย่างเดียวเราเหงาไปเราเลยใส่ loop melody ที่มันจะแบบเสียงสูงๆนิดนึงกีตาร์มันเสียงกลางๆก็คือใส่ loop melody อันนี้
อ่า อ่า
เราก็ปิดท้ายด้วยการเอา loop กลองที่มันเป็นแนวเพลงไซโคใส่เข้าไปเพื่อเติมเต็มนะครับ
เพลงดังใช่ไหมเพลงดัง
นี่ เดี๋ยวนะนี่มันดูขี้เกียจเหมือนรอบที่แล้วเลย มันคือการทำ beat แบบสมัยใหม่นะครับ no drama #no drama นะครับ
ใช่เพราะสมัยนี้เขาก็ใช้ Splice ใช้ pad ใช้อะไรกันเยอะ
ใช่เราทำคลิปแบบ Post Malone เราอยากจะ
ทำให้เหมือนจริงๆไง
ใช่เราทำให้เหมือนจริงๆครับ
แล้วเมื่อดนตรีเหมือนแล้วต่อไปก็คือวิธีการแต่งเพลงก่อน
ได้เลย
ถ้าใครไม่รู้เราไปแกะมานะ Post Malone จะเล่าเกี่ยวกับสิ่งตัวเองแคร์
เขาเคยพูดใน interview ใช่ไหม
ใช่ซึ่ง
อย่างเช่นแลมโบ
ใช่แลมโบเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอ่ะ
สิ่งที่เขาแคร์
congratulation เกี่ยวกับชีวิตตัวเองแบบเห็นฉัน on TV แม่โทรมาอะไรเงี้ยมันพูดถึงตัวเองแคร์เขาไม่ได้เขาจะพูดแตกต่างกับ Travis Scott หรือแรปเปอร์คนอื่นที่พูดเกี่ยวกับเงินคือ Post Malone ก็พูดเกี่ยวกับเงินแต่ว่าจะเป็น
คือเขาก็ flex บ้างแต่ว่าเขาไม่ได้เน้นว่าเขาจะทำเพลง flex เขาเน้นว่าเขาแคร์อะไรบ้าง
เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวใช่แคร์ชีวิตแคร์ความรักอะไรอย่างเงี้ยอย่างอ่ะ Goodbye ก็พูดเกี่ยวกับความรักเป็นเพลงรักแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ inspire มาจริงๆอาจจะไม่ใช่ผมเพลงนี้สิ่งที่ผมแคร์หรอกแต่ผมรู้สึกว่าเพื่อนผมแคร์มากครับก็คือ
ใช่ เขาเป็น iconic ของช่องนี้นะครับเขาเป็นนักนอนเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะแต่งเกี่ยวกับสิ่งที่เราแคร์เขาอะหน้าเขาอยู่ตั้งแต่เพลงขอเบอร์เธอได้ไหม
ใช่นะครับ ใช่ถ้าใครสังเกตดีๆ
เราเลยอยากจะแต่งเพลงกับสิ่งที่เราทุกคนแคร์กันก็คือการนอน
พี่เคนเรานะครับนักนอนเราชอบนอนไหมครับเคน
ชอบนอนครับ ผมนอนตลอดเวลาเลย ฮ่า
ครับก็พวกเราก็ชอบนอนเหมือนกันยิ่ง
ใช่เราก็ชอบนอนใช่ใช่เพลงมันก็จะบอกว่าก็อยากจะนอนอ่ะทำไมเมื่อไหร่จะมีชีวิตดีได้นอนยาวๆสักทีคนอื่นเอาแต่ดูนู่นดูนี่ดูซีรีส์ไม่ได้นอนแต่เราอยากนอนพอเรามีเนื้อเพลงที่ดีแล้วใช่ไหมเป็น
วัยทำงาน ใช่ ใช่ครับ
material ที่ดี
ถูกต้องเนื้อหาน่าสนใจ
วิธีการร้องใช่วิธีการร้องง่ายๆเลย Post Malone จะร้องเลย Post Malone แรปน้อยมาก
เขาแรปแต่พอแรปก็แรปไม่เร็วเป็นเน้นร้องเป็นเมโลดี้เสมอ
ใช่ใช่ใช่จะคนละ feel เอ๊ะเอ๊ะเขาจะเป็นแบบแรปแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ก็คือจะมีเหมือนมีการร้องเข้าไปแทนแรปมากกว่า
เขาเรียกว่า melodic rap
ใช่
ถ้าใครฟังเพลงก็จะเดี๋ยวก็จะรู้เองแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้คือวิธีการร้องคือ vibrato
Vibrato ก็คือเสียงสั่นในการร้องแบบธรรมชาติแต่ว่า Post Malone เขาเป็นคนที่ดังว่า
ใช่
vibrato เขาเยอะเราก็เลยใช้เอฟเฟกต์ auto-tune auto-tune มันสามารถเพิ่มหรือลด
ใช่ ใช่
vibrato ได้เราก็เพิ่ม vibrato เวอร์ๆแต่เราไม่ได้แค่เพิ่มเราทำแบบ real ด้วยเราทำไง
ทำเองด้วยเช่นอยากจะนอนกดลงไปที่กระเดือกตัวเองนะครับทุกคนทำพร้อมกันเอามือขึ้นมา2นิ้วนะครับ
ครับผม
ทำกันนะนอนเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature เหมือน Travis Scott มี Is Lit อ่ะ
It's lit auto-tune แรงๆ Post Malone เขา auto-tune นะแต่เขาไม่เคยใส่เยอะจนเป็นหุ่นยนต์จริงเขาร้องเก่งมากแหละ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าร้องเพลงเพราะมากและอีกอันนึงก็คือที่เรามีก็คือ ad lib แต่เป็น ad lib ตาม feel เพลง feel เพลง
Post Malone เขาไม่ได้จะ ad-lib เยอะขนาดนั้นแล้วไม่ได้เด่นเหมือนแรปเปอร์คนอื่นๆแต่ ad-lib เขาจะมาตาม
ใช่
feel เพลงที่เขา flex เขาจะอู้
ใช่
damn อะไรแต่พวกเพลงที่มันชิลๆบางทีเขาก็ไม่ค่อยพูดอะไร
ใช่ ใช่บางเพลงก็ไม่มีเลย
แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายสำหรับเสียงร้อง Post Malone ที่สำคัญมากคือเขาจะเป็นคนที่ reverb แรงมากๆคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่า reverb มันทำให้เสียงร้องมันเพราะ Post Malone อ้าวจริงเหรอปึ้มไป 300
อันนี้กระเป๋าเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้น่าจะสัก 200,000 เหรียญนะครับไม่ใช่บาทนะไม่บาทใช่นี่ซื้อตั้งแต่ม.5
สอง
คือพอดีช่วงนั้นแบบ
รวย
แต่ตอนนี้ไม่ค่อย
กว่า
เราจะตัดไป MV แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปแบบนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ใช่ ใช่
subscribe อย่าลืมว่าเมื่อเราถึง 219,000 sub เราจะโชว์อาหารกลางวันให้ทุกคนดูนะครับถ้าชอบเพลงนี้ก็เม้นบอกด้วยว่าชอบนะครับ
ใช่ทำไมวันนี้เราดูเหนื่อยจังเลย
เพราะว่าเพลงมันเกี่ยวกับการนอนเราต้องเข้าธีมป่ะ
เราอยากจะนอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้พี่เคนส่งหน่อยเร็ว กูก็อยากจะนอน ง่วงนอน กูแค่อยากจะนอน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  พวกมึงดูแต่ละคร กูเบื่อไม่อยากแต่งกลอนแต่สาวๆก็เข้ามาอ่อน แล้วพวกกูก็โว้ สาวๆก็เข้ามาโผล่ พวกกูเลยอยากตะโกนแต่กลัวพวกกูจะโดนกูแค่อยากจะนอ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 นอยากจะนอนสักที อยากจะมีชีวิตดีๆที่อยู่แล้วไม่อับปลี และฉันต้องทำไงดี อยู่อย่างนี้ ไม่ค่อยดี พาไปหาหมอที ไม่ไหวแล้วนี่ กูแค่อยากจะนอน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 